สวัสดี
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 ครับ
ครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับสามเดือนสร้างเงินแสนครับ
ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วเราเกริ่นแล้วก็เปิดตัวไปว่าการเริ่มเข้ามาทำอสังหาในการเริ่มต้นของอสังหาครับ เราจะเริ่มต้นกันยังไง และวันนี้ครับเราก็มีเคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับ จะพูดถึงในเรื่องของไสยศาสตร์ก็ไม่ใช่ที่เขาเรียกว่าโหราศาสตร์อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะ มีแขกรับเชิญมาด้วย แล้วจะเป็นใครงั้นเดี๋ยวติดตามพี่พี่เจเจเลยครับ
อ๋อวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญท่านผู้นี้นะคะเขาเชี่ยวชาญด้านการดูฮวงจุ้ยมันเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่กำลังจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโด ริมน้ำหรือเพื่อการลงทุนนะคะท่านผู้นี้เดี๋ยวเขาจะมาช่วยแนะนำในการเลือกซื้อนะคะเดี๋ยวขอพบกับคุณแจ็คแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับแจ็คนะครับเอ่อมีความเชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยและอสังหาริมทรัพย์ริมน้ำครับ
ทำไมคุณแจ็คถึงเลือกที่จะมาสนใจในเรื่องการดูฮวงจุ้ยริมน้ำทำไมโฟกัสที่เรื่องริมน้ำนะคะ
ริมน้ำ อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยริมน้ำเนี่ยมันก็ ใหญ่นะครับคืออะไรก็ตามที่มันติดริมน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คลองแม่น้ำ
อ่ามันก็น้ำเนาะเออ
ทะเล
อือฮึ
น้ำตก เอ่อสระว่ายน้ำ
น้ำท่วมด้วยไหมครับ
นี่ก็เรียกว่าน้ำใช่ไหม
น้ำ
รวมรวมรวมน้ำท่วมด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> รวมน้ำท่วมด้วยไหม
รวมด้วยครับ
อ่ะถ้าเราทำเลน้ำท่วมเราควรจะอยู่ที่ตรงไหนคะชั้นสองหรือว่าหลังคาดี
รวม เอ่อ ทำเลน้ำท่วมนะครับเราควรที่จะปลูกบ้านเป็นทรงสูงเอาไว้นะครับวิถีชีวิตใช่
นี่ ถ้าน้ำท่วมหลังคาก็ไม่ต้องอยู่ชั้นสองแล้วพี่
ไม่น้ำท่วมหลังคาก็อยู่หลังคาได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน เดี๋ยวอันนี้มันเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวกับศาสตร์ด้วยไหม
<laughs>
เกี่ยวครับ
เอาเหรอน้ำท่วม
เกี่ยว
อ๋อ
นี่เกี่ยวด้วยเอานี่
แน่นอน
อย่างนี้เราก็ต้องดูเหมือนเหมือนการที่ว่าถ้าน้ำมาเราจะควรอยู่ตำแหน่งไหนใช่ไหมครับ
นี่พูดเล่นๆนะ อืม
ใช่ครับคือว่าอย่างเอาง่ายๆ ประเทศไทยนะครับสมัยพม่าที่มาตีเมืองเราเนี่ย
อือฮึ
พม่าเนี่ยเขาจะไม่มาตีเมืองตอนน้ำขึ้นใช่ไหม
เพราะอะไรครับ
นะเพราะว่าน้ำเวลาน้ำมันขึ้นอ่ะมันมันมันยกทัพตีตีตีเมืองไม่สำไม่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 สะดวก
อ่า ทำไม อ๋อ
ดังนั้น
อืม
มันต้องว่ายน้ำมาตี
ใช่ ถูกต้อง
ต้องใช้เรืออีก
เราแค่แค่ถือดาบก็ลำบากแล้วอาจจะว่ายอีกข้างหนึ่งโอ้อ่านึกภาพ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นคือว่าเวลาเวลาคนไทยเราก็คือ อ่าเราประยุกต์ในการใช้ชีวิตริมน้ำเวลาสร้างบ้านเขาก็มีใต้ถุนสูงเวลาน้ำมาปุ๊บมันก็ลอดใต้ถุนไป
อืม และริมน้ำอะครับมันต่างจากไอ้บ้านแล้วก็
อะไรประมาณนี้
ที่อยู่บนบกยังไง <laughs> ที่ที่
ที่บุอยู่อ่าใช่กำลังจะถามยังไงมันที่มันยังไงอะครับ
ที่ที่มันใกล้พื้นดิน ระหว่าง
ครับ
มันดีกว่าบ้านปกติยังไง
เรามีอ่าเรามีบ้านที่ที่อยู่ริมน้ำกับบ้านที่ไม่มีน้ำล้อมรอบเนี่ยอันไหนมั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 นดีกว่า
ครับ ใช่ คือ คือริมน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าทั่วๆไปแล้วนะ
ครับ
เราก็คือว่าจะเวลาเห็นแม่น้ำเห็นอะไรเนี่ยเป็นธรรมชาติเรามี
อืม
อืม
ความรู้สึกว่า
สบายตา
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 อ่า
สบายใจนะครับก็จะมี
อ่า
ร่มเย็น
ต้นไม้อะไรพวกเนี้ยแต่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ย
อ่า
นะครับ สิ่งที่เราเกิดสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่า เวลาเรามีบ้านหลังหนึ่ง
อือหือ
ฮวงจุ้ยเนี่ยคือวิทยาศาสตร์ของการรับพลังนะครับ
โอ
โอ้
ดังนั้นคือถ้าเกิดว่าเรามีได้รับพลังทั้งทางถนน
้
เราก็รับแม่น้ำ
อ่าทางทางอ่าทางทางบกทาง
ทางน้ำ
ทางบกแล้วก็ทาง
บกอ่าทางบก
ทางน้ำ
น้ำ แล้วเรามีวิธีการที่ตักพลังตรงนั้นน่ะเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นมันก็คือคูณสอง
โอ
อืม
้
นะครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนนะครับที่คนเขาชอบใช้ชีวิต
อืม
อยู่ตามริมแม่น้ำ
มีแม่น้ำ
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นเกี่ยวเกี่ยวด้วยไหมเพราะว่าเชิงพาณิชย์เชิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนั้นมันเป็น อันนั้นเขาเลือกหรือมันจำเป็น
คือคือตอนนี้คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนน
อ่าโอ
ดังนั้น
อืมเดินทางทางทาง
เค
ดังใช่ดังนั้นก็คือแม่น้ำเนี่ยก็คือถนน
เรือ
อืม
พอสมัยนี้แล้วเนี่ยมันมีถนนมันก็คือไม่ได้ใช้แม่น้ำหรือไม่ได้ใช้คลองนะครับ
อืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ริมน้ำเนี่ยเราสามารถจะพลิกแพลงอะไรเกี่ยวกับฮวงจุ้ยได้ได้ได้คิดว่ามากกว่าคนธรรมดาเพราะฉะนั้นคือเราอาจจะดึงพลังทางถนนก็ได้ดึงพลังทางแม่น้ำก็ได้แล้วแต่เทคนิคที่เราจะใช้
โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการดึงพลังอะครับ
เอาแล้ว
ครับผม
มันดึงได้ยังไง
เคล็ดลับง่ายๆของการดึงดูดพลังเข้าหาตัวเองคือการตั้งประตูบ้าน
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือ เราก็อาจจะตั้งตัวบ้านหรือหันประตูบ้านไปในทางทิศที่มีการเคลื่อนไหวของพลังมากที่สุดนะครับ
หันไปทางไหน อืม
เราก็ต้องเล็งให้ทีเคยเห็นไหมครับเวลาแบบประตูบ้านควรจะหันไปทางทิศองศานี้ควรจะหันทำไม
อ่าอ่าอ่า รับ
เออ
ต้องเบะใช่
ลมอะไรเงี้ย
รับลมรับน้ำรับพลังนั่นแหละครับคือ
อืม
อ๋ออย่างนี้นี่เองที่
คือศาสตร์ของฮวงจุ้ยใช่
เอาถ้าถ้าสมมุติว่า
เขาเรียกรับพลัง
มันจำเป็นใช่ไหมว่า บ้านที่เรามันติดถนนแต่ข้างหลังเป็นน้ำเป็น
อืม
อ่าฮะ
แม่น้ำเป็นลำคลองเงี้ย
ใช่ ครับผม
ประตูมันจะไปอยู่หลังบ้านได้ไหม เพราะหลังบ้านเป็นน้ำไง
คือเราก็ต้องอันนี้เราก็ต้องดูว่าเราอยากจะรับพลัง จากทางไหนเราต้องดูว่าวิวิธีการ
มันดูจากอะไรอ่ะ
มันดูจากการเคลื่อนไหวของของ
ของอะไร
ถ้าเกิดเป็นถนนนะคือของรถถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแม่น้ำเนี่ย
เรือ
คือกะคือเรือ
ก็เรือ
อ่า
เดี๋ยวนี้มันไม่มีเรือแล้วเพราะฉะนั้นดูที่คลื่นเพราะฉะนั้นดูว่าค้ลื่นรถหรือคลื่นน้ำ
โอ เออ
อ๋อ
อันไหนมันมามากกว่ากัน
มันไปทางไหนใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันมันมีข้อข้อจำกัดตรงนี้คือว่าถ้าเกิดว่า เดี๋ยวก่อนนะบ้านสมมติว่าบ้านพี่เจเนี่ยอยู่หลังติดคลองน้ำเน่า
อ่า ถึงหนักต้องเน่าด้วยนะ
อ๋อ
อ่ะต้องเน่าโอเค
อ๋ออันนี้ก็คือตัวอย่างที่
พี่เจเนี่ย
โอเคโอเคได้ได้ได้ดีกว่าไม่มี
ขอ
อย่างนั้นก็แถวแถวแสนแสบ
บ้าน อ่ะดีกว่าไม่มีบ้าน
<laughs> แสนแสบ
แต่แสบช่วงที่เน่าๆด้วยนะ
พี่เจเนี่ยควรจะต้องหันประตูบ้านไปทางทิศของถนนเพราะว่าไอ้
หันไปทางถนนประตูบ้านอ่า
ใช่ ใช่เพราะว่า นึกออกเปล่าว่าแบบสิ่งไม่ดีอ่ะเราไม่อยากให้เข้ามาบ้าน
อืม อ๋อมันเอามันอยู่ข้างหลังมันเป็นคลองน้ำเน่ามันอยู่ข้างหลัง
ใช่เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นคือมันอยู่แล้วเราย้ายไม่ได้เราย้ายบ้านไม่ได้ย้ายคลองไม่ได้แต่
อืม ย้ายย้ายของมาได้
แต่เราย้าย
เราย้าย
ย้ายประตูง่าย
ประตู
ประตูได้
กว่า
ได้อ๋อ
ก็ในทางหลักวิทยาศาสตร์เขาก็จะมองว่าเป็นการ
ใช่
ไม่เหมือนอะไรครับไม่รับ
ไม่รับ
ถ้ากลิ่นเราก็ย้ายประตูเพื่อไม่ให้รับไอ้สิ่งพวกนี้เข้ามา
ใช่ใช่
อืม
มันเป็นเชิงเชิงวิทยาศาสตร์นิดนึง
อืม
กึ่งกึ่งผสมผสาน
ใช่ครับใช่คือ
อืม
อ๋อ
ฮวงจุ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากอืม
แต่เอาเอาจริงๆในความเป็นจริงอ่ะ ถ้าประตูอยู่หลังบ้าน
ครับ
มันก็เหม็นเข้าบ้าน อันนี้ไม่ต้องเรียนมา พี่ก็คงจะย้ายไปอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วล่ะประตูอะ พี่ก็ต้องเรียนฮวงจุ้ยพี่ก็คงต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
<laughs>
ไม่เชิงครับ
อันนี้แค่สมมุติว่า อย่างอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไปมีบ้านลักษณะนี้อยู่ตรงนี้
นะครับ อืม
อันนี้เราแค่ถามเรื่องประตูนะ
อืม ครับผมฮะ
แล้วในเรื่องของหน้าต่าง
ครับผม
ของห้องนอนหัวนอนอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เราควรจะหันไป ฝั่งทางไหนของของน้ำ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยบ้าน บ้านเนี่ยมันก็มีทั้งหลายหลายห้องมันมีประตูหลายๆบานหน้าต่างหลายๆบานแต่ว่าณจุดเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทางเข้าและประตู
อ่า อ๋อสำคัญ
นะครับเพราะฉะนั้นคือคือมันเป็นคล้ายๆว่าเป็น
อืม
main เป็น main gate ของพลังเพราะฉะนั้นคือโอเค หลังหน้า
ถ้าสองสิ่งที่สำคัญสำคัญเนี่ยมาตั้งถูกที่แล้วเนี่ย
เออ ครับ ใช่ครับ
อย่าง detail ตัวอื่นจุดเล็กๆอื่นมันไม่สามารถที่จะมาทำ
ใช่ครับ
ลายอะไรตรงนี้พลังตรงนี้ที่มันแข็งแกร่งแล้ว
ครับผม
มันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไหมอ่า
ใช่
ครับ
โอ
มันก็เป็น้เรื่องของมันว่าคือบ้านหนึ่งมันมีหลายมุมหลายอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีห้องที่มันติดตรงข้างหลังข้างหลังคลองที่มันกลิ่นทรงกลิ่นเหม็นจริงๆแต่ว่า
อืม คะ
คนเราต้องอากาศหายใจนึกออกไหมพี่
อืม
อืม
เออเพราะฉะนั้นคือตรงนั้นเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าส่วนที่เป็นเมนของเราเนี่ยเราทำให้มันดี
อืม
นะครับอันนั้นก็คือจะส่งเสริมได้เยอะ
อืม
แล้วถ้าในแบบของพวกถ้าสมมติมันไม่สามารถ
มาก อืม
อืม
อ่าย้ายประตูได้อย่างที่บอกมันมีวิธีแก้หรือมีวิธีเปลี่ยนแปลงมันยังไงไหมครับ
ครับผม คือกรณีที่มันย้ายประตูไม่ได้นะครับ
มันมันมีอย่างนี้คุณแจ็ค
อ่า
ครับผม
บางที่เนี่ยมันไม่มีถนนข้างหน้านะ
ครับผม
อ่า
วิ่งมาจากคลองได้อย่างเดียว
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะ
คือนั่งเรือมา
ครับ
ฉะนั้นประตูเราไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ
เลย
กับน้ำ
อืม ครับ
เราจะต้องเดินขึ้นไปแล้วอ้อมไปเดินเข้าหน้าบ้านอย่างนี้เหรอคะอันนี้มันมีหลายที่ที่มันเป็นที่ที่
ใช่ใช่อย่างเอา
ใช่
ตาบอด
ง่ายๆอย่าง
ที่เขาเรียกที่ตาบอด
ครับ
อย่าง
ครับ
เลย
เกาะเกร็ดนะครับ
ฮะ
อ่ะเกาะเกร็ดไม่มี
อืม
ครับ
ถนน
อ่า
อืม
ใช่ไหมอย่างวันนั้นที่ไปเที่ยวก็คือนั่งเรือไป
ใช่เพราะว่ามันติดเลย
ครับ
เออ
แล้วก็แล้วอย่างเงี้ยมันคือไงเขาน้ำล้อมรอบเลยครับ
เออแล้วแล้วพี่พี่จะต้องไปทำประตู
เพิ่มไหม
ตรงข้าม
ต้นไม้
ฮะ
ต้นไม้
ต้นไม้
อ่าต้นอ่าอ่าโอ
นะครับ
อ่
เคอ่า
เออ
าเอาต้นไม้เอาต้นไม้มามาช่วยแก้
เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้วอ่า
ใช่ครับเพราะว่าอ่า
แล้วต้นไม้เนี่ย
ครับ
เอาไปวางยังไง
ต้องเป็น แบบต้นใหญ่ไหมพันธุ์ไหนอะไรยัง
ต้นเออต้นอะไ
ครับผม
ไงไหม
ร
อ่าประเภทไหนต้นไม้ประเภทไหน
คือ คือจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยเรามันข้อดีของมันคือว่าดูดซับดูดซับอะไรพวก พวกพลังงานที่ไม่ดีใช่
ไม่ดีดูเข้าไปในต้นไม้
อ๋
ใช่แล้วมัน
เออ
อ
ก็แบบสามารถช่วยแบบถ่ายเทออกซิเจนได้ด้วยเพราะฉะนั้น
อืมเอาต้นไม้มาดักไว้
ใช่เพราะฉะนั้นคือว่าต้นไม้เนี่ยมันดีเสมอกรณีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเราหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเราสามารถใช้ต้นไม้
อืม อืม
วางไว้ในมุมที่คิดว่ามันจะช่วยกรองสิ่งไม่ดีให้จากเรานะครับ
คือเหม็นเหม็น
อืม
ใช่ใช่
กลิ่นเน่าเหม็นอะไรพวกนี้
คือยกตัวอย่างเช่นคอของเราเราต้องรู้อยู่แล้วว่ากลิ่นเหม็นน่ะมันมาทางไหน
มาทางไหนอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดมาทางพี่หมูเปลี่ยนไหม
อ๋อ
เฮ้ยทางพี่เจเจก่อนก็ได้เพราะเพราะเพราะเมื่อกี้ยังน้ำเน่าอยู่เลย
ใช่
โอเค
อันอันนี้แค่เน่าแต่อันนี้มันเหม็นไง
อ่าเพราะฉะนั้น
<laughs> อ่าอ่า
ถ้ามันมาทางนู้นอ่า
มีกลิ่นแล้วเริ่มมี
ใช่
อ่าอ่า
กลิ่นแล้ว
เราก็เราก็วางต้นไม้เอาไว้
ต้นไม้ฝั่งนี้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้าไป
คือใช่
อ่าสรุปเหม็นทั้งคู่เราอ่ะ
<laughs> ทั้งเน่าทั้งเหม็นเลยครับ
วิส่วนส่วนวิธีการเลือกเลือกต้นไม้เนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือชีวิตเราอ่ะมันทุกวันเนี้เราก็เยอะอยู่แล้วมีงานมีอะไรพวกนั้น
โอเค
นะ
เวลาเลือกต้นไม้เนี่ยก็ไม่ต้องไป อาจจะไม่ต้องใส่ใจกับว่าจะต้องเป็นพันธุ์อะไรที่เหมาะสมอะไรจริงๆแต่ว่า
อืม
อืม
ให้ดูว่าเราดูแล้วชอบไหมนะครับแล้ว
อืม
อ๋อแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นพืชมงคลต้อง
เราก็
อืม
ครับ
เป็นไม้มงคลอะไรไม่ต้องใช่ไหม
อันนั้นจะเป็นความเชื่อแต่ว่าในในในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยต้นไม้ที่ใช้เนี่ยคือมันต้องมีประโยชน์สิถ้าเกิดมาวางซื้อแบบแพงๆมาตั้งแล้วมันไม่มี
อืม
อ่ะอย่างนั้นผมมาซื้อมะนาวกับมะม่วงมาปลูกหน้าบ้าน
ประโยชน์เออ อ่าถ้ามะนาวเนี่ยถามว่ากรณีคลองคลองเหม็นเนี่ยคือคือมะนาวเนี่ย
อืม มันใบน้อย
ใช่
ใบน้อย
ใบน้อย
แล้วมันจะช่วยได้ไหม
มันจะดูดกลิ่นไหม
อ๋
ใช่
อะไรอย่างนี้ด้วย
ครับครับ
อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเป็นไม้พุ่มดีกว่า
ไม้พุ่ม
ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็นงั้นไม้ไม้
อ่
ครับ
ไม้พุ่มที่มันมีใบเยอะ
า ไม้ไม้ใบเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ ครับ
ๆอ่า
ครับ
ปลูกดูไบปลูก
เพราะใบมันคือตัว
ใช่
ดูไบ
ถ่ายออกซิเจนไง
ครับ
ผมก็มีนะพวกพันธุ์ดูไบอะครับผมปลูกมะม่วงไว้พันธุ์ดูไบสามปีแล้วดูแต่ใบไม่มีผลเลยครับ
เออ อืมดู
อ๋อดูใบอ้าวโห
ดูใบใช่ครับ
ดูไป
ที่ตั้งใจนึกว่า
<laughs> ใช่
กำลังจะบอกว่าสั่ง
พอได้พอได้พวกนี้พอได้
สั่งมาให้กินหน่อยไอ้ดูใบ
เออใช่ใช่
เออ
สามปีแล้วยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ผลเลยครับ
พอดูแต่ใบ
ครับ
ดูแต่ใบครับ
อ๋อ
แล้วก็โอเคอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงอาจจะไม่ใช่
ครับ ในเรื่องก็ได้
ไม่ใช่ฮวงจุ้ยจริงๆแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ไทย
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นคือเราพูดถึงต้นไม้แล้วคือต้นไม้เนี่ยพยายามให้มีทั้งแบบว่ามีทั้งแบบที่มันมีดอก
อ่า
ดอก
แล้วก็มีอ่ามีมีใบสีมีใบสีเขียวโอเคมีดอกเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นคือว่าสำหรับคนที่เชื่อในเรื่องโหราศาสตร์เนี่ย
อืม อืม
ว่า
เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นไม้ของคุณน่ะที่คุณไว้ไปวางไว้หน้าบ้านเนี่ยออกดอก
อืม
เมื่อนั้นเนี่ยคุณมีโชค
อ๋
อ๋
อ่
อ
อ
า
แต่ถ้าผมซื้อแบบมีดอกมาตั้งไว้หน้าบ้านนะ
ไม่
อืม
โอ้ยรวยเลย
จริงเหรอเอ้ยถ้างั้นเราก็ซื้อดอกไม้ที่มีดอกออกอยู่แล้วมาตั้งไว้
อะไรก็ได้มีดอกดอกเข็มดอกอะไรอย่างนี้
มันบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตใช่ไหม
คือ ใช่ครับ
ดอกเข็มได้ไหม
ดอกเข็มก็ได้
มันดอกเข็มมันเยอะนะมันออกมาทีหลายดอกนะเป็นพุ่ม
ครับแต่ว่าคือ
จะได้รวยเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นถูกต้องแต่ว่า
ๆได้ไหมอืมอืม
ได้ครับแต่อย่าลืมว่าต้นไม้เนี่ยถึงแม้จะเป็นพันธุ์เดียวกันถ้าวางไว้คนละที่คนละเวลาคนละมุมเนี่ย
อืม
ดอกอาจจะไม่ออก ว่านบางอันเนี่ย
อ
ปลูกมาสามปีมันถึงมาอือกมาดอกปีที่สามอย่างเงี้ย
ม อย่างเช่นเขาเอ่อวาสนาไหมที่เขาบอกว่าจะออกฤดูหนาวใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ออกทุกปี
อืม
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ใช่อันนี้เป็นความ
เอาแบบมันเอาอย่างนี้ละบานไม่รู้โรย
บาน บานแม่งทุกวันเลย
ดาวเรือง
<laughs> เลย
อ๋อ
อ่าที่เขาปลูกกันเนี่ยข้างล่างเห็นไหมอันนั้นดอกเต็มบ้านเลย
แต่ แต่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 มีทริคนิดหนึ่งสำหรับสำหรับไอ้พวกพวกพวกใบไม้และดอกไม้พวกเนี้ยอะไร
ครับ
อืม
ที่มันแบบเน้นถึงความแห้งความความความแหลมหรือว่าเป็นเป็นอะไรที่มันทิ่มแทง
อืม
กระบองเพชร
ได้อะ ไม่ควรจะเอาไว้หน้าบ้าน
อ๋อก็คือ
เพราะว่ามันจะทิ่มแทงเราใช่
ที่มีหนามมีอะไรของแหลมไม่ควรปลูก
ใช่ใ
มัน
อ๋
ช่
ทิ่มแทงเราเราก็บาด
อ
ใช่ใช่
เจ็บใช่ไหมเออมันก็จะป่วยจะอะไรอย่างเงี้ยชีวิตก็จะแย่ลงแย่
นี่ไงดอกเข็มไงปลูกไม่ได้
ใช่ครับ
ลงอืม
อืม
ก็คือว่าเราเราเราปลูกเราอาจจะมีที่ของมันในในในส่วนอื่นอะไรพวกเนี้ยนะครับ
เอาอย่างนี้เลยดีกว่าคุณคุณแจ็คเอาแบบการส่วนตัวเลยว่าลองแนะนำว่าเราควรที่จะปลูกต้นไม้อะไรที่มันดี
อืม ครับ ครับ ครับผม
อะไรอย่างนี้ถ้าให้เลือกคงเราคงไม่ไม่ชำนาญเนาะ
เพราะมันมีหลายพันมีหลายพันมาก
เออ
ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะแต่ว่าบอกได้เลยว่าอะไรที่เป็นว่าน
อ๋อ
อ๋อว่านอืม
จำพวกว่านที่มันจะเป็นพวกไรว่านเงินว่านทองอะไรพวกเนี้ยครับ
เออว่านที่ว่านว่านที่เป็นนัก
ว่านธนกิจ
ว่าน
ร้องไงมาเออเออ
ได้ <laughs> ใช่
อันนั้นก็น่าปลูกเนาะ
ใช่พวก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 ที่เป็นว่านแล้วก็พวกที่เป็นออกดอกที่แบบออกดอกบ่อยๆคือเราก็
สาวๆชอบอืม
อืม
จะได้แบบรวยบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
รวยบ่อยๆอ๋อ
แล้วก็พยายามเน้นเรื่องสีสันของ
ถ้าสมมุติว่าปลูกดอกนั้นแล้วเนี่ย
ครับผม
มันเหี่ยว
ครับ
มันตาย
อ่า
อ่าเอาออกไปเลย
มันค่อยๆเฉาเนี่ย
ออกไปเลย
มันหมายความว่าเราใกล้เหี่ยวใกล้ตายแล้วใช่ไหมเราเนี่ย
ควรเอาออกเลย มันดูแล้วเหมือนเราดูภาพแล้วมันไม่สดชื่นนะพี่เวลาเราเห็นต้นไม้แห้งๆ
ใช่ อืม ครับ
เราก็จะไม่สดชื่น
ใช่เหมือนกัน
ผมมีอีกต้นหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ อืม
ต้นทบดอก ที่บ้านก็ปลูก <laughs> อันนี้ต้นทบดอกเลย
อีกแล้ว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 
โอเค
พี่
มัน
อันนี้ปลูกปลูกไว้หน้าบ้านยังไงก็ขึ้นยังไงก็ขึ้นครับทุกวันนี้ผ่อน
มันเป็นยังไง
ใช่
ไม่ไหวแล้วครับ
มันทุกดอกใช่ไหม
<laughs> ใช่ต้นมันทบดอกไปแล้ว
นั่นแหละครับ
ตามอืมตามไม่ทันจริง
<laughs> อ่าเรื่อง
<laughs> โอเค
เรื่องเรื่องเรื่องดอกไม้นี่คืออย่างหนึ่งแล้วก็เอาเป็นต้นที่ไม่ควรปลูกในบ้านดีกว่าพี่
อ่า
ในบ้านอืม
ต้นใช่
ในบ้าน
ต้นที่ที่เวลาพี่ไปวัดพี่เห็นบ่อยๆอ่ะต้นอะไรนะ ที่แบบดอกขาวๆอ่ะ
อ่าร้านทม
นั่นแหละ
ที่เขาเรียกกันว่าลีลาวดี
ใช่
อ๋อ
อ่า
คือจริงๆแล้วมันชื่อลั่นทมแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อให้
ขาวขาว
ว่าปลูกในบ้านไม่ได้นะเพราะในบ้านมีแต่ปูน
มันดูสวย ปลูกในบ้านไม่ได้
แต่ถ้าหน้าบ้านอ่ะพอจะได้อยู่
เออทำไมอ่ะ
หน้าบ้านก็
ใช่ไหม
ทำไม
ไม่
ในบ้านมันเอาไปปลูกไม่ได้ไงพี่
อ่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
มันมีแต่ปูนไง
ไอ้ต้นพวกเนี้ย
อ่างงยังไม่เก็ต
อ่ะ
<laughs> คือห้ามปลูกในบริเวณบ้าน
อ่า
อ่าถ้าปลูกในบ้านก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เพราะต้นพวกเนี้ยมันมีมันมี
มันไม่มีดินในบ้าน
<laughs> โอ้โหนี่ก็
เออ
<laughs> ไม่ใช่พี่
มันยังไงอ่ะ
มันขึ้นเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นถูขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละบุคคลแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ลั่นโทมเนี่ยมันคือเป็นที่สิงสู่ของวิญญาณ
อ่า อ๋อ
อ่
เฮ้ยน่า
แล้วเพราะเป็น
า
กลัว
เป็นชื่อด้วยไหมเพราะเป็นชื่อเขาด้วยไหม
ใช่ครับ
เพราะเป็นชื่อ
นั่นแหละเขาก็เลยปลูก
มันถึงอยู่ในวัดเยอะๆนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อย่าง
แสดงว่าที่ในที่ในวัดเนี่ยเรา
ต้นในเนี่ยครับ
อย่าไปยืนใกล้ต้นลันทมสิ
แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมปลูก
อ่าได้
เพราะว่า
กันเยอะมากแล้วราคาแพงด้วยนะ
วิญญาณจะอยู่ล้อมรอบ
ครับ ครับ
ตรงนั้นเลยอ่ะ
ก็เราไปวัดต้องมีสาเหตุถูกไหมครับไปทำบุญ
ตกลงเราตกลงเราเราเรากำลังคุยกัน
เราควรจะปลูก
เรื่องอสังหาริมน้ำอยู่ใช่ไหม
อาสังหา อ่าริม
เข้าวัดอีกแล้วเมื่องวดที่แล้วก็เข้าวัด
ครับผม
<laughs> งวดนี้งวดนี้มาวัดอีกแล้ว
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเรื่องดอกไม้เราขอพักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ
อ่า ครับผม โอเคครับผมอืม
แล้วก็ในเรื่องของ มีอะไรอีกที่จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย
ก็
เอาเอาบนบกบ้างทีเนี้ย
บนบกนะครับทางเข้า
อ่าเมื่อกี้เราเราไปคุยเรื่องเรื่องเรื่องน้ำแล้วอ๋อ
อ่า เน้นทางเข้า
เน้นทางเข้าฮวงจุ้ยเน้นทางเข้า เพราะฉะนั้นทาง
อืม
อืม
เข้าคือสิ่งที่จะ นำพาโชคลาภและ บุญบารมีวาสนาเข้ามาให้เรา
อืม
ดังนั้นทางเข้าควรจะต้อง จะต้องสง่าผ่าเผย
เป็นยังไงครับทางเข้าที่ดีอ่าทางเข้าที่ดีต้องเป็นไงถ้าสมมุติอย่างเป็น
ทางอืม
ทางสามแพร่งอย่างเงี้ยแล้วทางเข้าอย่างนี้เลยแล้ว
ครับ
บ้านอยู่เนี้ยทางผ่านอย่างนี้
เออเออทางสามแพร่ง
อ่าทางสามแพร่งเงี้ย
ครับ
เป็นยังไง
ดีไหมเพราะว่ามันรับทางเต็มๆเลย
ครับคือคือคือในศาสตร์ของฮวงจุ้ยของของของที่ผมใช้อยู่นะครับ
อ่า
อ่า
ทางสามแพร่งมีทั้งดีและไม่ดี
โอ
อ่าเยี่ยม้เลย
เยี่ยม
ครับผม
แล้วที่เอาเอา
เลย
ครับ
อย่างเอาของดีก่อน
เอาเอาเอา
ครับผม
อย่างที่ดีเป็นยังไงเอาอย่างที่
ดีก่อนเออ
คือ
ดีเป็นไง
คือคือทางสามแพร่งเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับบุคคลกรณีทางทางทางสามแพร่งที่ดีหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งมวลคือพลังทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในถนนเนี่ย
ไหลรวมกัน
ที่ชี้ไปที่จุดเดียว
อ
อ่า
เพราะฉะนั้น
๋อ
คือคุณคุณอยู่ตรงนั้นนะคุณรวยแน่นอนนะครับ
โอ้โหจะไปจองบ้านสามแพร่งเลยไปซื้อบ้านโครงการไหนสามแพร่ง
คือ อืมใช่
และเมื่อกี้เราคุยเรื่อง
ฟาดเรียบ
ครับ
ดีไปแล้วแล้วทางสามแพร่งที่ดี
ครับ
ที่ไม่เออเออเออ
น้อย ดีน้อยกว่า
ครับผม
เป็นยังไงครับ
คือคือทางสามแพร่งที่ดีน้อยกว่าตามตามหลักของมันเนี่ยนะคือว่าเราต้องดูที่ว่า ว่าว่าว่าวันเดือนปีเกิดของเราหรือว่าดวงของเราเนี่ยเหมาะกับจุดตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อก็ต้องไป ต้องดูอีก
แล้วจะดูยังไงอะวันเดือน
ถ้า
อย่างเช่น
ปีเกิด
มันมันมีศาสตร์
ไปดูยังไง
มันมีศาสตร์ของการคำนวณอยู่อันนี้คือละเอียดนิดนึงแต่ว่า
โอ้ต้องละเอียด
อ๋อก็ต้องแยกละเอียดไปอีก
ใช่แต่ว่าแค่อยากจะบอกให้
คุณแจ็คคำนวณได้ใช่ไหมเอางั้นเดี๋ยวใครอยากจะไปซื้อบ้านทางสามแพร่งก็ไปถามคุณแจ็ค
ใช่ครับใช่ ครับ
โอ้ทีนี้ละงานเข้าเลยครับ
เป็นการส่วนตัว มันต้องคำนวณบวกลบคูณหาร
ใช่ครับใช่
แล้วเป็นเป็นสูตรที่ตกที่ออกอะไร
ใช่ ใช่ครับใช่
เวลาฟากอะไรอย่างนี้อีกอ๋อ
ใช่ครับ แต่แต่ก็คืออยากจะบอกทุกคนไว้ว่าทางสามแพร่งเนี่ยคือถ้ามันทำให้ดีอ่ะมันก็
อืม
ดีมากเลยใช่ไหม
ดีได้ใช่
อ๋อ
คือมันไม่ได้ดีธรรมดามัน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 รวยแบบก้าวกระโดดอ่ะ
รวยไปเลย double double
อ๋อข้ามช็อตไปเลย
ใช่ใช่ ข้าม
อ๋อเหมือน
แล้วก็อย่างนี้
ช็อต
ถ้ามันไม่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
มีวิธีแก้ไหมครับ
มีวิธีแก้ตามตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยคือว่าเบี่ยงประตูทำให้
อืม
อืม
เบี่ยงจากสามแพร่ง
หลักๆก็ยึดประตูเหมือนเหมือนรับน้ำรับพลังโอเค
ใช่ใช่ครับใช่อาจจะ
เอาให้มันโดนปะทะน้อยหน่อย
ใช่ครับผม
อืม
ถ้ามันจะเจออะไรที่ไม่ดี
แล้วที่ผมเห็นเคยแบบเอากระจกเอาอะไรอะไรอะไรแปดเหลี่ยมไปตั้งนั่นเหมือนกันไหม
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นมันคือเป็นเหมือนว่าช่วยทางใจอ่ะ
ช่วยทางใจ
คือว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันคือเรื่องของเรื่องของสายสายพลังงานพลังงานสายพลังที่เข้า
อืมอืม
อ๋อ
มาพลังชีวิตที่เข้ามาปะทะเนี่ยครับ
ก็แยกแยก
อืม
ใช่สมมุติว่าถ้าเกิดมันมีประตูให้มันเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวมันก็จะดีแต่ว่าถ้าเกิดมีกระจกอย่างเงี้ยเข้ามามันก็
กัน สะท้อนไหม
มันก็เห็นสะท้อน ก็
บางทีสะท้อนอันไม่ดีเข้ามาก็มี
อืม
เป็นไปได้ไหม
อืม เป็น
อย่างเวลาที่เขาหมุนอะไรที่มันเงาเงาอยู่ใช่ปะ
ครับ ครับ
ไฟดิสโก้ป่ะพี่
เวลามันพลิกมาพลิกไปพลิกมา
ผมผมว่ามันผมว่ามันเป็นไปได้เป็นไปได้ในในในลักษณะที่ว่ามัน
อ้าวพี่
เงาเงาไง
รำคาญ
ถ้าถามว่าสงสัย
เป็นกระจกกระจกก็ไฟดิสโก้
พี่ พี่มีเรื่องสงสัยเยอะ
แล้วก็
แต่จริงๆเขา
ครับ
อ้าวลืมเลย
ชอบห้อยเวลาบ้านที่มันมีนกมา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 ขี้เยอะๆอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
เขาก็จะให้ห้อยแผ่นซีดี
อ่า
อ่าอ่า
แผ่นอะไรพวกเนี้ยเพื่อนกมันจะ
เพื่อ
ไฟนก
กลัว
สะท้อนนะครับ
อ่าสะท้อนให้มันไป
ใช่ครับมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่
ใช่แล้วแล้วมันเกี่ยวกับไอ้ฮวงจุ้ยด้วยไหมที่ว่ามันหมุนไปหมุนมาแล้ว
สำหรับบางคนเขาชอบ
มันจะรับพลังมั่งปล่อยพลังมั่ง
มันจะเวียนหัวนะ
คือสำหรับบางคนเขามีความเชื่อส่วนตัวแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยมันคือวัตถุวัตถุหนึ่งที่ใช้ประโยชน์อีกด้านหนึ่งคือ
เออ
อ๋อไล่นะ
ไล่นกไล่อะไรพวกเนี้ยแต่ว่า
อ๋อ
ทฤษฎีหุ่นไล่กา
ในเรื่อง ใช่แต่ว่าในเรื่องของพลังจริงๆที่พลังทั้งอย่างทั้งหลายแหล่เนี่ยมันอยู่
อืม
อืม
รอบตัวเรา
อืม
พอมันอยู่รอบตัวเราปุ๊บเราเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเข้ามาหาเรามากที่สุดอันเนี้ยคือศาสตร์ที่เรา
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับเรา อ๋อ
แล้วแล้วแล้วฮวงจุ้ยกับบ้านเลขที่เนี่ยมัน
ใช้
อ่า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 
สัมพันธ์กันนะ
ฮวงจุ้ยกับบ้านเลขที่
เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะไปดูบ้านเลขที่
เพราะผมมีผมมีลูกค้าโทรเข้ามาเลยบ้านเลขที่อ่าลงท้ายด้วยสาม
ต้องถามบ้านเลข
ครับ
อืม
ลงท้ายด้วยสี่บาทแต่ของผมมาเป็นลงท้ายด้วยสามเขาบอก
ครับ ครับ
อืม
ถ้าลงท้ายด้วยสี่น่ะเขาเอาเลยเขามายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม อืม
ครับ
ลงท้ายด้วยเลขอะไรถ้าเลขสี่ปุ๊บเขาซื้อเลย
ผมบอกผมบอกไว้ไว้ไว้ณณจุดนี้เลยนะ
ครับ
คำว่าเลขศาสตร์หรือบ้านเลขที่หรือเลขศาสตร์เนี่ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับความเชื่อจริงๆแล้ว
อ่า
ที่ที่ที่ประสบมานะความเชื่อมีสองแบบคือแบบจีนและแบบไทย
อืม อืม
แบบจีนเนี่ยคือฮวงจุ้ยหรือว่าเลข
อืม
ครับ
ว่าว่าโหราศาสตร์จีนแต่แบบไทยก็เหมือนโหราศาสตร์ไทยขึ้นอยู่กับว่าคนถามพี่อ่ะเป็นคน
อืม
คนจีนหรือไทย
ประเภท ชาติไหนใช่หรือเชื่ออะไร
อ๋อ แล้วของคุณแจ็คอะครับจะถนัดทางด้านไทยหรือจีนหรือว่า
เอาแล้วถ้า
ก็ทั้งคู่อะครับ
ทั้งคู่ทั้งคู่
แต่เพราะฉะนั้นคือเราเราไม่อยากเลือกลูกค้าว่าเราจะบริการเฉพาะลูกค้าคนจีน
อ๋อ
เราต้อง
อืม
เข้าใจแล้วครับทั้งคู่
บริการทั้งทั้งคู่ยกตัวอย่างเช่นเลขแปดอะพี่
อืมทำไมดีไม่ดี
เลขแปดคนจีนว่าดี
ลงท้ายใช่ไหมหรือหรือหรือบวกกันแล้วได้เลขแปดหรือลงท้ายแปด
หรืออ่าหรืออยู่ข้างหน้า
อย่างสี่ทับหนึ่งแปดแปด
มี มีเลขแปดอยู่ข้างในเรียกว่ามันมีเลขแปดอยู่ข้างในเรียกว่าเลขแปด
ตำแหน่งไหนก็ได้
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 อ๋อกี่ตัวอยู่ในมีเลขแปดหนึ่งตัว
ถ้าเกิดแปดแปดแปด
อ่า
คนจีนแบบรวยมาก
อ่าแต่ถ้าเป็นคนไทยอะครับ
ใช่ไหม แปดคือราหู มันส่งผลดีก็ดีสุด แย่ก็แย่สุดใช่มันคือราหู
แย่ก็แย่สุดอืม
ถ้าวิทยาศาสตร์ก็
เพราะฉะนั้นคือ
infinity พี่
ถูกใช่ใช่เพราะฉะนั้นคือลูกค้าของเราต้องรู้ลูกค้าเราอะว่าลูกค้าอันอันนี้เรื่องนายหน้าเนาะ
สไตล์ไหน
คือลูกค้าเรา <laughs>
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่กันไหนนะยังอยู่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 
ก็ อันนี้คือนายหน้าไงคือเราต้องลูกค้าว่าพี่เจเนี่ยเป็นคนจีนแต่คุณหมูเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเวลาผมอยากจะคุยยังไงมันต้องคุยแบบภาษาเดียวกันคือภาษาจีนนะหันมา
ใช่ อ่า
อืม
ให้มันไทยเดียวกัน
ว่าเป็นภาษาไทย อ่า
อ่
คือมันเป็นเรื่อง
เพราะฉะนั้น
า
ของความเชื่อด้วย
ถูกมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของฮวงจุ้ยทั้งหมด
เออมันถ้าเกิดคุยกับคนชาตินี้หรือคนภาษาจีนก็
ใช่ไหมมันผสมกัน ใช่ใช่ใช่
เอาชาตินี้แหละพี่เอาชาตินี้แหละ
อ่ะถ้าเขาไม่เชื่อก็ช่วยถ้าเขาไม่เชื่อช่วยไม่ได้เลย
ชาติหน้าคงไม่คุยแล้ว
<laughs>
แปว ตอนนี้กูโดนเด็กเล่นแล้วแปว
ตายแล้ว ใจเย็นๆครับนี่พี่เจเองอันนี้พี่เจเอง
คุณแจ็คคุณคุณเคยนั่งแล้วหงายไหม คุณเคยนั่งแล้วหงายเลย
อันนี้สูงอยู่อันนี้สูงอยู่
พี่อ่ะ มีผู้คุ้มครองมาด้วยนะ ไปไหนแล้วน้องแนนน้องแนนพี่
อ๋ออันนั้นบ้านติดเขาครับอันนั้นบ้านติดเขา
อ๋อครับผม
นั้นบ้านเดี๋ยวค่อยพบกับเขาช่วงต่อไป
อืม ครับผมอ่ะ
แล้วก็
มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ถ้าหลักๆแล้ว
อ่ะเรื่อง
เรื่อง
เรื่องทางเข้าเรื่อง
ถ้าถ้า เรื่องอ่าทางเข้าไปแล้วในแต่ยังอยู่ในเรื่องของทางสามแพร่งอยู่อ่าในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ โอเค ครับผม
ครับผมแล้วมีอะไรอีกครับ
โอเคเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันเสียในบ้านเนี่ยควรจะซ่อม
อืม
อืม
ยกตัวอย่างเช่น พื้นเนี่ยควรจะซ่อม
ล้าว
พื้นร้าวควร
อ่า
เอาออก
ซ่อม
พื้นร้าวควรซ่อม
เลยไม่ควรจะมีของพวกนี้อยู่ในบ้านเนี่ย
ใช่
นาฬิกาตาย
ไม่ควรอย่างยิ่ง
กระจกที่ร้าว
ไม่ควร
ไม่ควร
แต่ที่เด็ดสุดอ่ะ
อืม
เมียตายเมียเสียเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมียตายนี่หมูมึงดีใจ
โคตรดีใจเลยพี่
<laughs>
<laughs> แล้วใครอย่าเอาเข้ามาด้วยนะ เอาขายเอาออกไปข้างนอก
อันนี้ อันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะ
โอ้ส่วนใหญ่เลยพี่ ส่วนใหญ่เขาคิดแบบนี้
เด็ด
ใช่ไหมครับคุณแจ็ค
ใช่ใช่
พาคุณแจ็คน
โอเค
เด็ด
อกเรื่องอยู่เรื่อย
อ่าอ่า
เด็ดสุดเนี่ยคือเตียง
เลย อ่าฮะ
ถึงมันไม่เสียแต่ถ้ามันแบบสั่นคลอนเนี่ยเอียดอาร์ตเอียด
อ๋อ
เอะอะ
อาร์ตเอียด
เอาง่ายๆถ้าจะเปลี่ยนเมียใหม่ให้หาเตียงที่สั่นคลอนเอาเข้ามา
เอะอะอ๋อ
ไม่ได้ผมไม่ได้พูดไม่ได้พูด
<laughs> ผมมันคือเฮ้ยพี่เจผมมีอะไรแนะนำพี่เจแล้วอยากเปลี่ยน
ผมไม่ได้พูด
อะไร
อยากเปลี่ยนไหมคนที่คบกันอยู่อยากเปลี่ยนไหมเดี๋ยวผมเอาเตียง
คุณแจ็คเรามาคุยเรื่องเตียง
<laughs> เอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
มาคุยเรื่อง
โอ
เตียง
เตียงสั่นกัน
เคเอาต่อต่อต่อเตียงเตียงโยกอ่ะทำไมอะครับ
เตียงสำคัญเตียงห้ามโยกเพราะว่ามันใช่มันคือชีวิต
ชีวิตคู่ใช่ไหมโอ
อ๋อเกี่ยวกั
คู่
้
บชีวิตคู่
เตียงเตียงห้ามโยกนะครับ
ทุกวันนี้ก็โยกโยกโยกช่างมาเถอะ
โอ้ เออแต่ปกติก็โยกนะแต่โยกเป็นบางเวลา
มีมีมีท่านผู้ชมเขา อยากออกความคิดเห็น
เอาผมก็โยก แต่บางคนโสดๆจะถ้าโยกก็แปลกอยู่เหมือนกันอ๋อเป็นคนนอนดิ้น
อืม
อ่าผมก็เป็นคนนอนดิ้นอ่าเป็นคนนอนดิ้น
ครับผม อ่าต่อไปเรื่องความสะอาดและเป็นความความเป็นระเบียบของบ้าน อืม คือ
เอาจริงๆ
จริงๆครับ
คือสิ่งพวกนี้ถ้ามันมีอยู่แล้วในบ้าน
มันต้องมีนะ
ไม่ถ้าเกิดมัน
อืม
มันต้องมีนะ
สะอาดบ้านไม่มีรอยไม่มีร้าวอะไรมันดีอยู่แล้วอะ
ครับ อืม
เพื่อนเพื่อนผมบอกเลิกกับเมียเพราะว่าเมียไม่กวาดบ้านอันนี้เรื่องจริง
ใช่ครับใช่
เหรอ
ขอหย่ากันเลยนะเพราะว่าเมียไม่ทำความสะอาดบ้านอันนี้เรื่องจริง
แต่มันมีทางแก้
แค่เรื่องนี้เหรอคะ
จริงแค่นี้เรื่องเรื่องนี้เลย
มันมีทางแก้คือว่าถ้าเกิดว่าเรา
จ้างแม่บ้าน
ยังไงก็ยังไงก็ตามเนี่ยที่เราเป็น <laughs> ยังไงก็ตาม
อ้าวทางแก้ไง
ที่เรา
คราวหน้าคุณแจ็คไม่มาแล้ว
เป็นคน
<laughs> ยังอยู่กับผมยังอยู่คุณแจ็คยังอยู่กับผม
เจอเจอเจอพิธีกรแบบคุณหมูคุณแจ็คบอกผมไม่ว่างครับ
ยังอยู่กับผมยังอยู่กับผม
อย่างสมมติว่าคุณคุณหมูเนี่ยเป็นคนแบบยังไงก็
อ่ะต่อครับ เอาละเข้ามาเข้ามาตัวกูแล้ว
ต้องล็อก
อ่ะต่อ อ่ะ
คือแบบยังไงก็ได้คือแบบ เมียเนี่ยจัดให้ทุกวันเลย
โอ้ยปกติผมจะจัดเมียตลอดเมียไม่ต้องจัดหรอกผมจัดเอง
ภรรยาภรรยา
คือถ้าเกิดเหนื่อย
คุณหมู
ฮะ
กวาดบ้านยัง
ยังครับพูดคำเดียว
ครับ
อ่า
แค่นั้นเอง
อ่า
ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย
จะรีบไปใช่ไหม
ในไม่ใช่
<laughs> ไม่รีบไม่รีบยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยในบ้านเนี่ยมันก็คือจะมีส่วนประกอบหลายอย่าง
อ่า อ่า
ส่วนดีส่วนไม่ดีส่วนดีส่วนไม่ดีส่วนดีส่วนไม่ดีดังนั้นเราถ้าเราเป็นคนที่แบบว่ามีความระเบียบมีมีระเบียบเรียบร้อยน้อยน้อยกว่าคนอื่นหน่อยหามุมหนึ่งของบ้าน
เป็นระเบียบอ่า น้อยกว่า
อือฮึ
ให้เราไปอยู่ตรงนั้น
และมุม และให้เราไปอยู่ตรงนั้น
เออเพราะเหมือน
คือให้มุมนั้นเอาให้เรียบร้อย
คือ
เอาสิ่งไม่ดี
เลย
มุมนั้นอ่ะ
เนี่ยไปแอบไว้มุมนั้น
ใช่
เอาไปกองไว้
เอาไปกองไว้
เอาแล้วพื้นมันเป็นรอยร้าวเอาไปกองไงอ่ะ
พี่ก็บอกแล้วไงให้ซ่อม <laughs> ถ้ามันร้าวให้
ซ่อมซ่อมคือ
อ่า
ซ่อม
แต่ว่า
คือบางอย่างที่โยกย้ายได้
ใช่
อ่
เราก็โยกไป
ใช่
า
ที่ตรงนั้น
ใช่ใช่เพราะว่ามัน
แต่ส่วนพื้นสมมุติว่า
ครับ
ก็อยากทำเราก็ชอบบ้านสวยใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้งบประมาณไม่มีอ่ะแต่ที่เรา
อืม
อ่า
อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
เราแก้ยังไงปูเสื่อน้ำมัน อะไรพวกนี้ได้ไหม
อืมอืมอืม
ได้ครับได้
มันถูกหน่อย
ถูก
เพราะถ้าเราไปจ้างช่างอะไรมาวุ่นวายอ่ะบ้านมันไม่มีเวลาทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็มันจะแนะนำเลยคือคือเคล็ดเคล็ดลับเนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ส่วนใหญ่ใช้กันเลยเพราะว่า
อ่า อ๋อ
ปูเสื่อน้ำมันหรือไม่ก็ปูพรม
ได้เออปูอะไรที่
อ่
อืม
มันบังให้มันเรียบ
า
ใช่
ว่างั้นเถอะเออ
แต่แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดจะให้แนะนำจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดเป็นพรมอ่ะต้องหมั่นทำความทำความ
อืม
ความสะอาด
สะอาดด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกสีที่ไม่ดีหรือว่าอะไรเช่นสีขาวเงี้ย
อื ม อืม อืม
อ่า
แล้วมันสกปรก
สกปรกง่าย
พอมันดำพอมันดำปุ๊บ
มันก็ดูไม่ดี
มันก็ดูไม่ดี
มันก็หม่นหมองเหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วสีที่ควรจะใช้และสีที่ดีอะครับ
อันอันนี้
ควรจะเป็นสีอะไรโทนไหน
สีที่สี สีที่ควรจะใช้และสีที่ควร ควรจะเป็นโทนไหนคือจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะตรงตามรหัสบุคคลของเราหรือว่าตรง
ก็ขึ้นอยู่
อ๋
ตามกับ
กับบุคคลด้วย
อ
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
กรณีเนี้ยถ้าเกิดแบบบอกคร่าวๆทั่วไปเนี่ยควรจะเป็นสีที่ในห้องนั้นอ่ะควรจะเป็นโทนโทนเดียวกัน
ไม่ฉูดฉาด ไม่ฉูดฉาดไม่
ถ้าฉูดฉาดยกตัวอย่างเช่นโทน
โทนเดียวกัน
โทนเดียวกัน
เดียวกันใช่
ก็ two-tone three-tone ได้แต่ก็คือให้เป็นสีเลนส์เดียวกัน
ใช่ครับ ใช่คือคือคือดูแล้วมันสบายตาไม่ใช่ว่าสมมติว่าเรามีทั้งห้องเนี่ยสีสีขาว
แดงเขียวดำเหลือง
แดง
ใช่ใช่คืออย่างเงี้ยมันจะปลอดภัยมากที่สุด
แต่ถ้าห้องเวลาเวลาที่
<laughs> ปลอดภัย
ครับ
ห้องลูกอ่ะ
ครับผม
มันมีตั้งหลายสีอ่ะมันจะไม่ดีไหมล่ะ
ครับ ความเป็นหลายสีอันนั้นคือเป็นโทนเดียวกันใช่ไหมโทนเดียวกัน
ไม่
คนละโทนเลย
ฟ้าเขียวเหลืองห้องเด็กๆไง ห้องเด็กอ่ะสีฟ้าเดี๋ยวเตียงฟ้า
มันจะดุดุไปนะมันจะดูดุดันนะ
ครับผม อ๋อกรกกรณีกรณีห้องเด็กนะครับคือเราเรามีความคล้ายๆว่าเรา
ฝาเหลือง เออ สดใส
มีความสดใส
สีสดใส
ส่วนใหญ่จะเห็นชมพูฟ้าอ่อนๆ
ใช่ ใช่
หลากหลายบางทีเจ็ดสีเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็มีนะ
โอ้โห
แล้วก็เข้า
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ไม่
ไม่เป็นไรครับ
ไม่
ทำให้ลูก
เพราะว่า
เป็นไร
ป่วยหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าห้องนอนกลับมาห้องนอนอย่างเราคือสำหรับคู่รักคนไหนที่อยากมีลูก
อืม เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวให้ทาสีเป็นสีแดงให้หมดเลย
เออเฮ้ย ทำไมอะครับ
แล้วแล้วพี่กลับไป
ก็มันเพิ่มอารมณ์
เฮ้ยจริงเหรอ
บ้านพี่ไปทาสีแดงเลย
ใช่
ไปเปลี่ยนเสื้อ
อาทิตย์หน้าออกมาท้อง
<laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะแดงทั้งตัวเลยใส่สีแดงแล้วจะมีอารมณ์
แต่ว่า
สีแดงมันมันมันเกิดถ้าในเรื่องของศาสตร์เนี่ย
แน่ดูไว้นะครับสีแดงแล้วมีอารมณ์
ใช่ครับ
ถ้าในเรื่องของศาสตร์สีแดงเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอะไรคะ ทำไมมันถึง
เป็น
พลังไหม
เกี่ยวกับการมีบุตรมีครรภ์ได้
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้หมายถึงว่าเฉพาะช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราอยากจะมีบุตรนะครับเพราะ
พี่
อือฮะ
ฉะนั้น
พี่เจเลยช่วงนั้นมายังครับ
โอ้กูเมนหมดเลย
<laughs>
ก็
โอเค
ก็ก็ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นช่วงนั้นของชีวิตที่เราอาจจะมีชีวิตคู่แล้วเราอยาก
เออ
แล้วอยากมีบุตร
จะมีบุตรแล้วก็
อ่ะ
อันนี้ก็สำหรับคนที่มีบุตรยากๆอ่า
เราก็แนะนำใช่ใช่ใช่ก็คือว่ามันจะช่วยใน
คืออธิบายได้ชัดชัดกว่านี้ไหมว่าสีแดงมันช่วย
ใช่
อ้าว
อะไรมันถึงไป
มันแรงขนาดไหนแล้ว
โอเค
มันช่วยยังไงอ่ะใช่ใช่
มันพูด ไปช่วยเรื่องบุตรได้เพราะว่า
เพราะอะไรถึงช่วยได้
มัน จริงๆการมีบุตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของความแข็งแรง
ครับผม อ่าฮะครับผม
ใช่ร่างกายใช่เชิง
ถ้าเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์
ครับผม
วิทยาศาสตร์ใช่
อ่าความแข็งแรง
อืม ครับผม
ใช่
ของฮอร์โมน
อืมอืม
ใช่
ของเอ่อ
อะไรก็แล้วแต่
ร่างกายของ
ของร่างกาย
ร่างกายทั้ง
อืมอืม
บุคคล
อ่าทั้งภรรยาสามีในช่วงนั้น
อืม สีแดงเนี่ยคือตัวแทนแห่งความเร่าร้อน
แล้ว มันร้อนโอ้เรา
อ๋
ใช่
ร้อนกำลังจะ
อ
เร่าร้อนครับผม
กำลังจะถามว่ามันใช่ไหม
ทุกทีให้มันใช้สีดำผมผิด
โอเค
มันพอพอมันเห็นสีแดงแล้วมันอารมณ์มันขึ้นใช่ไหม
มานานแล้ว
ใช่ครับ
เหงื่อแตกอะไรพวกนี้
ก็จะแบบ
<laughs> ถ้าเหงื่อแตกท่าทางจะโดนอย่างอื่น
มันช่วยได้จริงๆเหรอในเรื่องของการกระตุ้นอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อใช่เพราะถ้าเรื่องทาง
อืม เป็นเคล็ดลับ
โอเค
วิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย
อืม
เราเริ่มเริ่มแรงแล้วมากขึ้นมากขึ้นเ
โอเค
อืม
ดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อน
ครับผม
เพราะรู้สึกว่าถ้าถ้าไปอีกนะฉุดกันไม่อยู่แล้วล่ะ
ฉุดไม่อยู่แล้วเหรอ
อารมณ์มาแน่ๆ
ฉันก็ว่านะ
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวมาเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันช่วงต่อไปครับ
ครับผม